มาในช่วงช็อปธุรกิจนะครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับมาบอกเล่าสู่กันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงโรคเรื้อรังนะครับหลายๆคนก็คงจะมีความกังวล และก็โรคเรื้อรังอันดับต้นๆที่คนไทยป่วยนะครับก็คือโรคเบาหวานโรคเบาหวานนะครับปัจจุบันนี้มีคนไทยป่วยนะครับกว่า3,600,000 คน ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะครับวันนี้เราจะมาบอกกันนะครับว่าทำอย่างไรให้คุณผู้ชมนะครับลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคเบาหวานนะครับด้วยโภชนาการและสมุนไพรบำบัดวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกับเรานะครับรองผู้อำนวยการศูนย์ภูตะวรานะครับคุณสุมาลีนาคสุขนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ปุ๊กนะครับ
ค่ะ
พี่ปุ๊กครับทำไมตอนนี้คนป่วยเป็นโรคเบาหวานมากขึ้นครับ
ค่ะ โรคเบาหวานเนี่ยนะคะ ก็ถือเป็นโรควิถีชีวิตที่เกิดจากการกินการอยู่ที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ทานอาหารในปริมาณที่มากเกินไปคุณภาพต่ำนะคะ ขาดความสมดุล แล้วก็ขาดการออกกำลังกายนะคะ
ครับ
รวมถึงในเรื่องของการเลือกรับประทานต่างๆนะคะ ที่มันไม่ถูกต้องอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้เราเกิดภาวะอ้วนขึ้น โดยเฉพาะขาดการออกกำลังกายก็นั่งๆนอนๆนะคะ
ครับ
อ้วนง่ายขึ้นนะคะ แล้วในที่สุดเองเนี่ย เมื่อเกิดภาวะอ้วนก็ทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเกิดขึ้นนะคะค่ะ ความอ้วนเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ
ครับ
ฮอร์โมนอินซูลินที่หลั่งจากตับอ่อนเนี่ยทำงานได้ไม่ดี ก็จะทำให้อินซูลินเนี่ยถูกผลิตออกมาเนี่ยมากขึ้นนะคะ นานวันเข้าตับอ่อนก็จะล้าแล้วก็เสื่อมลงในที่สุดก็เป็นโรคเบาหวานเกิดขึ้นค่ะ
นะครับแล้วเรื่องของโภชนาการที่ดีสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานแล้วหรือว่าไม่ได้เป็นแต่จะป้องกันเนี่ยนะครับควรจะเลือกรับประทานอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ สำคัญมากๆเลยเรื่องอาหารการกินนะคะ
ครับ
ข้อแรกเลยคือการเลือกทานโปรตีนที่มีคุณภาพสูง อย่างเช่นเวย์โปรตีนเนี่ยนะคะ เป็นโปรตีนที่เข้มข้น ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ การที่คนเรามีมวลกล้ามเนื้อมาก ก็จะทำให้น้ำตาลไม่พุ่งสูงขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ และข้อที่2เองเนี่ยนะคะ คือการได้รับแป้งที่มีคุณภาพสูงนะคะ เป็นแป้งเชิงซ้อน มีใยอาหารสูง จะช่วยทำให้การย่อยและการดูดซึมน้ำตาลเป็นไปอย่างช้าๆ และในที่สุดนะคะ ก็ทำให้น้ำตาลไม่พุ่งสูงขึ้นนะคะ ข้อ3ค่ะ ก็คือการเรื่องของการได้รับกรดไขมันจำเป็นที่เหมาะสมนะคะ
ครับ
มีความสมดุลระหว่างโอเมก้า3 และโอเมก้า6นะคะ ในสัดส่วนที่พอเหมาะ โดยเฉพาะการได้รับโอเมก้า3เนี่ยต้องได้รับปริมาณของ EPA และ DHA อย่างเพียงพอ ก็จะช่วยเรื่องของอาหารการกินที่ดีได้นะคะ
ครับ
ข้อ4 คือการได้รับพืชผักผลไม้ที่หลากหลายค่ะ จะทำให้เราได้รับวิตามินเกลือแร่ที่ครบถ้วน
ครับ
นะคะ และข้อ5นะคะ ก็คือการได้รับพฤกษเคมีที่หลากหลายจากพืชและสมุนไพรนะคะ
ครับ
ก็จะมีผลในเรื่องของการที่ช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดไม่สูงขึ้นได้ค่ะ
นะครับถ้าเจาะลึกลงไปนะครับเรื่องของพฤกษาเคมีจากสมุนไพรนี่นะครับจะมีประโยชน์กับผู้ป่วยเบาหวานยังไงครับ
ค่ะ พฤกษเคมีเนี่ยนะคะ ต้องเรียนบอกก่อนว่าก็คือไฟโตนิวเทรียนในภาษาอังกฤษนะคะคือสารสำคัญที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายมาก
ครับ
อยู่ในพืชผักและผลไม้สมุนไพรด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะมีผลอย่างยิ่งนะคะ ที่จะไปช่วยเสริมสร้างร่างกายเรานะคะ ช่วยเพิ่มเรื่องของการเผาผลาญสารอาหารได้นะคะ ช่วยในเรื่องของการที่ไปกระตุ้นการทำงานของ อินซูลินได้นะคะแล้วก็ร่วมของสิ่งต่างๆที่มีผลต่อเรื่องของคนไข้เบาหวานอย่างยิ่งค่ะ
ครับ
เรามองในมุมมองของวิถีชีวิตของคนตั้งแต่สมัยก่อนมาเลยเนี่ย
ครับ
จะเน้นในเรื่องของการบริโภคสมุนไพรเป็นหลักแล้วก็ดูแลในเรื่องของอาหารการกินดูแลในเรื่องของการออกกำลังกายนี่เป็นหลักนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งหลักการจริงๆนั้นเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการสร้างโภชนาการที่ดีให้กับตัวเองดังนั้นเราจะเห็นว่ามีการศึกษาในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยมานานมากมายแล้วนะคะว่ามันมีสมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะที่จะเพิ่มการเผาผลาญประสิทธิภาพการเผาผลาญอาหารให้ในร่างกายเราได้
ครับ ครับ
แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการที่จะควบคุมและลดน้ำหนักของเราเนี่ยให้มันสามารถที่จะมีประสิทธิผลดี
พี่ปุ๊กครับถ้าจะเจาะจงลงไปนะครับว่าพฤกษาเคมีจากสมุนไพรเนี่ยจะช่วยในเรื่องของเบาหวานได้ยังไงครับ
ค่ะพฤกษเคมีนะคะที่อยู่ในสมุนไพรมีผลอย่างยิ่งดีต่อคนไข้ที่เป็นเบาหวานด้วยนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยนะคะเป็นสารที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญนะคะลดน้ำหนักได้นะคะช่วยเรื่องของลดไขมันส่วนเกินแล้วก็ช่วยทำให้ลดน้ำตาลในเลือดได้อย่างที่2นะคะเป็นสารเพิ่มความไวของเนื้อเยื่อต่ออินซูลินก็น้ำตาลก็เข้าสู่เซลล์เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ตับอ่อนเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักนะคะข้อ3เองเนี่ยนะคะก็เป็นสารที่ทำหน้าที่คล้ายอินซูลินนะคะก็จะช่วยนำน้ำตาลเนี่ยเข้าสู่เซลล์ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงได้และข้อ4นะคะก็คือสารต้านอนุมูลอิสระนะคะสารลดการอักเสบในสมุนไพรจะมีส่วนช่วยนะคะในการป้องกันภาวะแทรกซ้อนในคนไข้เบาหวานอย่างเช่นเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับนะได้ถามพี่ปุ๊กอย่างนี้นะครับว่าแล้วศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตะวราเนี่ยนะครับนะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์ภูตะวราของเรานะคะก็ตั้งขึ้นโดยมีเป้าหมายในการที่จะทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยปลอดจากโรควิถีชีวิตนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะเราจะมีข้อมูลมีความรู้มีเทคนิควิธีการด้านโภชนาการและสมุนไพรที่จะทำให้คนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆนี่นะคะ
ครับ
มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่เป็นเลิศขึ้นค่ะ
นะครับถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากจะเป็นตัวแทนนะครับของศูนย์ภูตะวราเนี่ยนะต้องติดต่อยังไงต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะ ขณะนี้เองเนี่ยนะคะเราเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายในทั่วประเทศเรามีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมที่จะให้อบรมกระบวนการต่างๆนะคะให้กับตัวแทนศูนย์เพื่อที่จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการและสมุนไพร
ครับ
นะคะแล้วเราก็มีผลตอบแทนมากมายรวมทั้งรางวัลท่องเที่ยวต่างประเทศที่มอบให้ด้วยนะคะ
ครับ
เพียงเงินลงทุนเพียงน้อยนิดมากนะคะก็โทรมาได้ค่ะที่เบอร์นะคะ 02-612-2400 ค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเป็นตัวแทนภูตะวราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจคุณภาพที่มีความน่าสนใจและดูแลสุขภาพของคนไทยด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ปุ๊กนะครับรองผู้อำนวยการศูนย์ภูตะวราที่มาพูดคุยกับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ